ขอสัมภาษณ์หน่อยครับ เส้นทางเป็นยังไง
ไม่มาอีกแล้ว
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ride Photography นะครับ อี พี นี้เนี่ยเราจะพาคุณขี่มอไซค์ไปชมเส้นทางสวยๆของจังหวัดน่านนะสำหรับใครที่กำลังอยากจะไปท่องเที่ยวสถานที่ต่างๆเหล่านี้นะ คุณจะต้องเดินทางเส้นนี้ แล้ววันนี้เราจะมาแนะนำเส้นทางการเดินทางไปที่ จากจังหวัดน่านไปที่บ่อเกลือนะครับ สำหรับเส้นทางที่เราจะใช้ก็คือหมายเลขหนึ่งหนึ่งหกเก้าแล้วก็หนึ่งศูนย์แปดหนึ่งนั่นก็คือเส้นทางจากน่านไปที่อำเภอสันติสุข แล้วก็จากเส้นทางสันติสุขบ่อเกลือนั่นก็คือหนึ่งศูนย์แปดหนึ่งนะครับ ในเส้นทางนี้นะครับเดี๋ยวผมจะบีบให้ฟังว่าสถานที่ท่องเที่ยวสวยๆที่นี่เนี่ยมีอะไรบ้าง จุดแรกที่คุณจะผ่านไปก็คือกิ่วม่วงครับก็จะมีทั้งที่พักแล้วก็ร้านกาแฟสวยๆวิวงามๆให้คุณได้เช็คอินถ่ายรูปเนาะถัดไปก็จะเป็นถนนตัวยูแล้วก็จุดถัดไปก็จะเป็นถนนหมายเลขสาม ที่ขึ้นชื่อนะใครมาจะต้องมาเส้นนี้นะถ้าคุณไปเส้นอื่นคุณก็จะไม่เจอ แล้วก็จุดถัดไปก็คือถนนหมายเลขศูนย์ แล้วก็โค้งพับผ้าบ่อเกลือนะครับ และจุดถัดไปก็คือเป็นอำเภอบ่อเกลือเลย แล้วก็ในเส้นทางเนี่ยจุดหมายเราวันนี้เนี่ยเราจะอยู่กันที่ อำเภอสปันนะครับไปชิมกาแฟหยุดเวลา ตอนนี้เดี๋ยวเรากำลังออกเดินทางจากน่านแล้วครับ ก็จากตัวเมืองน่าน ยี่สิบสาม กิโลนะครับเราจะไปถึงกิ่วม่วง ซึ่งก็ใช้เวลาไม่นาน เป็นร้านกาแฟจุดเดียวกันกับปีที่แล้วที่ผมมานะครับ เดี๋ยวเราออกไปชิมกาแฟด้วยกันแล้วก็ชมวิวสวยๆกันอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวพาแม่บ้านไปชมวิวเพราะแม่บ้านยังไม่เคยเห็นนะ เพื่อนๆบางคนหรือว่าผมเองเนี่ยผมก็เคยมาแล้วแต่อยากพาเขามาดูให้เห็นว่ามันจะสวยแค่ไหนมันจะฟินมาแค่ไหนนะ นะครับออกเดินทางกันเลย
It's your chance to be ruthless. Hey kid, don't ever let them get inside your head. They'll tell you what to do in life instead of everything you know that you could get. Don't let them guide your life towards regret. I'll fight for what I love with every breath. My past is filled with things I won't forget. I use them all to push me to my best. So treat the worst of times just like a test.
สำหรับเส้นทางสันติสุขบ่อเกลือเป็นเส้นทางที่สวยงามติดอันดับต้นๆของไทยเลยก็ว่าได้ และเป็นเส้นทางในฝันของใครหลายๆคน วันนี้เราได้ปักหมุดพิกัดท่องเที่ยวบนเส้นทางสันติสุขบ่อเกลือไว้แปดจุดอย่างที่เห็น แต่จริงๆไม่ได้มีแค่แปดจุดเท่านั้น แต่ยังมีจุดชมวิวอื่นๆบนเส้นทางนี้รอให้เราได้แวะชมวิวได้ตลอด ขอเพียงแค่เผื่อเวลาการเดินทางท่องเที่ยวบนเส้นทางนี้อย่างน้อย สี่ถึงห้า ชั่วโมง
They wanna rise
รับรองว่าการเดินทางบนเส้นทางนี้ว้าวได้ตลอดทางแน่นอน
That you'll figure it out.
เดี๋ยวหมู่บ้านที่เราจะแวะนะชื่อหมู่บ้านกิ่วม่วง โอ้ถนนสวยเหมือนกันนะเนี่ยสกายวอล์กมีสกายวอล์กด้วยเหรอ จุดนี้ก็จะมีเห็นบอกเป็นสกายวอล์กแล้วเนาะ ใจหนึ่งก็อยากแวะ แต่ด้วยจุดที่เราจะแวะเนี่ยมันมีหลายจุดมากเดี๋ยวจะไม่ทัน แต่ให้รู้ไว้ว่ามีสกายวอล์กอยู่ที่นี่ด้วยออกมาประมาณยี่สิบกิโล นี่ครับเจอแล้วป้ายกิ่วม่วงแล้วน่าจะอยู่ข้างหน้านี้แหละ อุ้ยทะเลหมอก เฮ้ย <laughs> มองเห็นแต่ไกลเลย นี่ถ้าขึ้นสามร้อยไปกิ่วม่วงสามสามหกศูนย์นี่น่าจะเห็นชัดนะ อีกจุดหนึ่ง เฮ้ยเฮ้ย อุ้ย คือมันก็ไม่เบรกเลยอ่ะ มันน่าจะเห็นหมามาแต่ไกลแล้วนะ คือไม่ได้แสดงให้เห็นเลยว่าชะลอรถอ่ะ พุ่งมาเลย ตรงกิ่วม่วงเนี่ยมันจะไอ้นั่นนะมันมีที่พักด้วยแต่ราคานี่ อ๋อนี่ไงไอ้สองไอ้สองไอ้สองคันนั่นนะคุณ ก็นี่แหละที่ป้าจะพาแวะเนี่ย เดี๋ยวไปจอดข้างไปจอดข้างนู้นดีกว่า บอกว่าตามมาแล้ว <laughs> ตามมาละเจอหมอกสวยๆ ตอนนี้เราเดินทางมาถึง หมู่บ้านกิ่วม่วงแล้วนะครับ ยืนอยู่ที่ร้านกิ่วม่วงฮิลคอฟฟี่นะ เพื่อนว่าขี่รถมาจอดพอดีก็เห็นหมอกตรงนี้นะก็เลยวิ่งมาถ่ายรูปกันก่อน เดี๋ยวเราค่อยร้านเข้าร้านกาแฟกันนะ วิวโคตรสวยครับ ไม่รู้เมื่อเช้านี้หมอกจะเยอะกว่านี้หรือเปล่า ตอนนี้น่าประมาณแปดโมงกว่าแปดโมงครึ่งเนาะ ถ้าไม่ผิดตรงนู้นน่ะ ตรงที่เห็นนู่นจะเป็นกิ่วม่วงสามร้อยหกสิบองศาที่ผมไปพักเมื่อปีที่แล้วนะครับ และนี่ก็เป็นน้องที่เจอกันระหว่างทางตั้งแต่นครสวรรค์นะครับ ขี่มาตั้งแต่นครสวรรค์ แล้วก็มาเจอกันในน่าน แล้วก็มาเจอที่กิ่วม่วงด้วย เส้นทางวันนี้ก็คล้ายๆกันครับ ขึ้นไปที่บ่อเกลือกัน หลังจากถ่ายรูปชมความงามทะเลหมอกและพูดคุยกับน้องๆ biker เราก็ออกเดินทางกันต่อ สำหรับจุด checkpoint จุดถัดไปนั่นก็คือถนนตัวยู และหลังจากนี้ไปจนถึงสปัน ไมค์ที่ผมใช้ในการบันทึกเสียงก็เกิดปัญหาขึ้นอีก ไม่สามารถพูดคุยขณะขับขี่ได้ เดี๋ยวติดเดี๋ยวดับ ทำให้จากจุดนี้ไปเราจะมาพากย์เสียงใส่ในภายหลัง จะว่าไปนึกถึงเหตุการณ์ที่รถยนต์เหยียบน้องหมายังวนเวียนอยู่ในหัว แม้ว่าตอนนี้นั่งตัดต่อคลิปก็ยังคิดถึงว่าเจ้าน้องหมานี่จะเป็นยังไง และคนที่ชนเขาคิดอะไรอยู่ หรือจริงๆ เขาไม่ได้ตั้งใจ หรือมองไม่เห็นอะไรก็แล้วแต่ ถ้ามีโอกาสได้เห็นคลิปนี้ คราวหน้าอยากจะขอให้ขับขี่ด้วยความระมัดระวังมากกว่านี้ มีความเอื้อเฟื้อแก่มนุษย์และสัตว์โลกทุกๆตัว จะได้ไม่เกิดเหตุการณ์อย่างที่ผมเห็น ใช้เวลาไม่นานเราก็เดินทางมาถึงถนนโค้งตัวยู เป็นจุดเดียวกับที่ผมเองมาบินโดรนเมื่อปีที่ผ่านมา ยังถือว่าจุดนี้คนไม่ค่อยเยอะนะ ยังพอมีมุมถ่ายรูปบ้าง แต่ขอแนะนำว่าถ้าคุณใช้ โกโปร ถ่าย คุณจะได้ภาพมุมกว้างเก็บโค้งตัวยูได้หมดเลยแหละ และที่สำคัญภาพถ่ายของคุณก็จะไม่ติดคนอื่นๆด้วย เอาละครับเดินทางต่อกัน ตรงนี้ก็เหมือนเป็นพระธา สำหรับจุดนี้ที่คุณเห็นนั่นก็คือเป็นถนนลอยฟ้าอีกแห่งหนึ่งของจังหวัดน่าน ในปีนี้เราไม่มีภาพจากโดรนให้คุณชมนะ ให้ชมภาพจากปีที่แล้วก็แล้วกัน ต่อเนื่องจากถนนลอยฟ้าจะมีร้านกาแฟและจุดชมวิวที่ชื่อดอยกวาง ใครที่มีโอกาสผ่านมาจุดนี้อย่าลืมแวะมาชมวิวและแวะทานกาแฟได้เลยนะครับ เสียดายปีนี้เราไม่ได้พาคุณแวะถ่ายภาพและชมวิว ให้ชมภาพจากโดรนจากปีที่แล้วเลยแล้วกัน โอเคครับ ตอนนี้เราเดินทางมาถึงถนนหมายเลขสามแล้วนะ ดูสภาพคนที่อยู่ที่นี่นะ แม้ว่าอากาศจะร้อนแต่ว่าทุกคนก็ยังต้องมาถ่ายรูปนะ เพราะเป็นจุดแลนด์มาร์คที่สำคัญของที่นี่ เดี๋ยวเราก็จะข้ามไปใช้บริการกับช่างภาพที่อยู่ฝั่งตรงข้ามนะครับ รับรองว่าที่นู้นภาพสวยจริงๆ อ่ะ เดี๋ยวเราไปให้ช่างภาพเขาถ่ายรูปเลยดีกว่า หลังจากเราได้ภาพสวยๆจากช่างภาพบนถนนหมายเลขสามแล้ว ยังมีอีกจุดหนึ่งคือปลายโค้งหมายเลขสาม โดยจะมีช่างภาพโมโตโฟโตที่รอถ่ายภาพคุณอยู่ ผมก็ตั้งใจจะขี่รถไปถ่ายภาพณจุดจุดนี้นะ แต่จังหวะที่เราขี่รถออกไปช่างภาพได้ขี่รถสวนลงมาเพื่อมาเอาอาหารและน้ำ พอผมไปถึงจุดถ่ายภาพผมก็ไม่เห็นช่างภาพเลยเข้าใจว่าวันนี้ช่างภาพคงไม่มา เราก็เลยขับรถเลยต่อไปเลย วันนี้เราก็เลยอดได้ภาพสวยๆจากปลายโค้งเลย ตอนนี้ครับเราถ่ายรูปจากจุดชมวิวถนนเลขศูนย์นะครับ เส้นทางสันติสุขบ่อเกลือนะครับ เป็นจุดทางผ่านของเรา เป็นอีกจุดจุดหนึ่งนะครับ ที่ควรจะมาเช็คอินกันนะ แล้วก็มาชิมกาแฟมาพักผ่อนมาดื่มน้ำที่นี่ได้นะครับ จุดนี้นะครับ จุดชมวิวขุนเขาแอททะเลหมอกนะ ให้เห็นวิวนะครับ คนดูนะ วิวโคตรอลังการเนี่ย ใครที่เสพธรรมชาติแบบผมนะ ขอบอกเลยว่าฟินมากอีกจุดหนึ่งครับเป็นจุดชมวิวที่ต้องบอกว่า ค่อนข้างสวยครับ เป็นอีกหมายหนึ่งได้เลย ไม่รู้ตรงนี้เป็นจุดถ่ายวิวหรือลานกางเต็นท์ได้หรือเปล่าไม่รู้นะ มีห้องน้ำอะไรให้ด้วยครับเนี่ยมีร้านอาหาร แต่วิวโคตรปัง ขอบอกว่าโคตรปัง คุณดู สวยจริงๆครับ สามารถแวะเที่ยวระหว่างทางได้ถ้ามาเส้นทางนี้นะ ขับขี่รถมาได้สักพักเราก็เดินทางมาถึงจุดชมวิวโค้งพับผ้าบ่อเกลือ ใครที่จะมาจุดนี้ขอแนะนำว่าอย่านำรถมาจอดที่ปลายสุดของพื้นที่จุดชมวิวเหมือนอย่างผมนะ เพราะพื้นที่บริเวณนี้มันเอียงมาก คุณมีโอกาสล้มแปะ มีโอกาสที่รถจะไหล และที่สำคัญตอนที่คุณจะเดินทางต่อ ต้องมาตั้งรถให้ตรง ขอบอกเลยว่ามันเหนื่อยมาก มาพูดถึงจุดชมวิวกันหน่อยแล้วกัน ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ผ่านมาควรจะต้องเข้ามาเช็คอินนะ ถนนเส้นนี้สวยงามมาก แต่ก็แฝงด้วยความอันตราย จริงๆ ทุกๆจุดของถนนสันติสุขบ่อเกลือเนี่ย มันก็สวยงามทุกๆจุดนะ แต่ทุกๆจุดก็ยังแฝงความอันตรายได้ทั้งนั้น ดังนั้นการขับขี่ด้วยความไม่ประมาท จะทำให้การท่องเที่ยวของเรามีความสุข และมีความทรงจำที่ดี เหนื่อยมากครับ กับการที่ต้อง ตั้งรถในแนวเอียง ไปต่อครับ เส้นทางตรงนี้บอกว่าโคตรต้องบอกว่าโคตรโหดอ่ะ นี่เรายังดีเรายัง เป็นการลงเราก็ชะลอลงได้ แต่ถ้าเราต้องขึ้นนะ โคตรโหดนะครับตรงช่องนี้ ตอนนี้เราเดินทางมาถึงบ่อเกลือแล้วครับ แล้วก็เดี๋ยว อ๋อมีเซเว่นด้วย เดี๋ยวเราแวะเข้ามาชมวิวเฉยๆนะ ก็เห็นว่ายังไงซะมันก็เป็นทางผ่านของเรา ใครที่มาที่นี่ก็น่าจะแวะกันนะ รถก็น่าจะติด พอควรนะครับ คนก็ คนก็เยอะนะ
เราเดินทางมาถึงบ่อเกลือสองครั้งแล้ว แต่ไม่มีโอกาสเข้ามาชมวิวและถ่ายภาพ วันนี้ขอแวะเข้ามาหน่อยละกัน แต่เหมือนว่าการเดินทางเข้ามาชมวิวในบ่อเกลือจะเป็นข้อผิดพลาดของเราในทริปนี้ เราไม่สามารถเข้าไปชมวิวได้ คนค่อนข้างจะเยอะ รถก็ค่อนข้างติด หาที่จอดรถแทบจะไม่ได้ เราเลยตัดสินใจจะไม่จอดชมวิวละ เลยจะขับขี่เพื่อหาทางออกจากบ่อเกลือให้ได้ เลยจอดถามเจ้าหน้าที่ว่าเราจะออกจากบ่อเกลือนี่ทางไหน ตอนนั้นไม่รู้เกิดอะไรขึ้น อยู่ดีๆรถก็เอียง แล้วก็ล้มแปะลงไปทันที ซึ่งเป็นการล้มแปะที่เกิดขึ้นได้สำหรับคนขาสั้นแบบผม แม้ว่าผมและแม่บ้านจะไม่เป็นอะไรในทางร่างกาย แต่ในจิตใจของแม่บ้านยังรู้สึกช็อกไม่หายกับเหตุการณ์ในครั้งนี้ แต่ยังไงซะเราต้องเดินทางไปต่อไปพักกายพักใจกันต่อที่หมู่บ้านสปัน เราเดินทางเข้ามาในหมู่บ้านสปันในวันหยุดลองวีคเอนด์ทำให้วันนี้สปันดูจะเป็นหมู่บ้านที่ได้รับความนิยมมาก รถยนต์ที่จะมุ่งหน้าขึ้นวัดสปันก็ค่อนข้างหนาแน่น รถยนต์บางคันตัดสินใจกลับรถไม่เข้าไปแล้ว และบางช่วงบางเวลาเจ้าหน้าที่จะไม่อนุญาตให้รถยนต์ขึ้นได้เลย เราโชคดีหน่อยวันนี้เราเอามอเตอร์ไซค์มา ทำให้ไม่เป็นปัญหาแต่อย่างใด แต่จากเหตุการณ์ที่ล้มแปะที่บ่อเกลือ ยังคงทำให้แม่บ้านมีความกังวลอยู่ไม่น้อย ในการขับขี่ขึ้นไปชมวิวและชิมกาแฟลานหยุดเวลา แต่ทุกอย่างก็เป็นไปได้ด้วยดี เราเดินทางขึ้นมาถึงลานจอดรถร้านหยุดเวลาคาเฟ่แบบแอบหวั่นๆในใจเหมือนกัน
ตอนนี้นะครับเรายืนอยู่ที่ลานหยุดเวลาคาเฟ่หรือที่รู้จักในชื่อวัดสปันนะครับ ผมอยากให้คุณได้เห็นวิวที่ผมยืนอยู่ณตอนนี้นะ เดี๋ยวให้ดูวิวเลยแล้วกันว่ามันอลังการแค่ไหนครับ
ตอนนี้นะครับผมนั่งอยู่ที่ลานหยุดเวลาณวัดสปันในหมู่บ้านสปันนะครับอำเภอบ่อเกลือจังหวัดน่าน ผมอยากให้คุณได้เห็นวิวที่ผมเห็นอยู่ข้างหลังเนี่ยขอบอกว่าโคตรอลังการเลย มันสวยมากคือ ใครที่จะมาที่นี่นะขอแนะนำเลยว่าที่นี่สวยสวยจริงๆวิวมุมโดยเฉพาะวิวมุมสูงที่คุณนั่งอยู่บริเวณลานหยุดเวลาที่สปันนะคุณจะเห็นวิวเนี่ย วิวภูเขาที่อยู่ด้านหลังนะ โคตรสวยอะครับ ผมเดินทางมาที่นี่ก็เป็นครั้งที่สองแล้วไม่ไม่ผิดหวังเลยปีที่แล้วก็ประทับใจปีนี้มาก็ยังสร้างความประทับใจอีก แนะนำว่าถ้าคุณมาที่นี่ก็ไม่ผิดหวังแน่นอนครับ
หลังจากที่ถ่ายภาพที่ลานหยุดเวลาณวัดสปันกันเสร็จแล้ว เราก็เดินทางเข้ามาทานน้ำทานกาแฟ พักกายกันที่หยุดเวลาคาเฟ่ แต่ขอบอกว่าการที่คุณมาท่องเที่ยวช่วง long weekend นี้เนี่ย คุณจะต้องมีแต้มบุญนะที่จะได้นั่งจุดชมวิวสวยๆด้วยนะ ไม่อย่างนั้นคุณจะต้องนั่งรอยืนรอต่อคิวนานเลย แต่วันนี้ถือว่าแต้มบุญของเรายังมี หรือเป็นเพราะว่าเราไปฟาดเคราะห์ล้มแปะที่บ่อเกลือแล้วหรือเปล่า ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่เมื่อเราได้จุดชมวิวดีๆ ก็ขอพักนานๆให้หายชื่นใจกันหน่อยละกัน
และทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นเส้นทางการท่องเที่ยวขับขี่มอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์เที่ยว วันนี้เราพาคุณไปดูเส้นทางสวยๆ ตั้งแต่จังหวัดน่านมาจนถึงสันติสุขมาจนถึงบ่อเกลือนะ ขอบอกว่าเส้นทางนี้มีสถานที่ท่องเที่ยวสวยๆงามๆให้คุณได้เช็คอินแน่นอน แล้วก็ถนนค่อนข้างสวยมากวิวทิวทัศน์ก็ค่อนข้างสวย คุณสามารถจอดแวะถ่ายรูปได้ตลอดเวลาเลยฮะ แล้วก็ยังไงซะ อี พี นี้เราคงจะจบกันที่หมู่บ้านสปันนะ ก่อนที่ อี พี หน้าเนี่ยเราจะเดินทางขึ้นไปที่บ้านเวนนะครับ แล้วก็เราจะทำการแคมปิ้งกันที่นู่น แล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับ สำหรับ อี พี นี้ก็สวัสดีครับ